ขณะนี้ทาง ผู้แข่งขัน นะ จะได้ช่วยกันเคลื่อนหีบศพนะครับหลังจากที่ ทุกท่านได้กรุณาให้เกียรติวางดอกไม้จันทร์นะครับ ทางครอบครัว รักษาครอบครัวคุณอาลำไย แล้วก็ ครอบครัว ของกระผมนะครับในฐานะเป็นหลานก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็จะได้ทำการเคลื่อน หีบศพของคุณอาหลัง นะครับเวียนรอบเมรุ สามรอบตามธรรมเนียม เวียนสามรอบนั้นเป็นปริศนาธรรมนะครับเป็นเสมือนวัฏฏะวน วน คือ กรรมวนคือกิเลสวนคือวัฏฏะสามวนนะครับเมื่อเรายังอยู่ในวัฏฏะสงสารนี่ก็ต้องวนว่ายตายเกิดเช่นนี้เมื่อเข้าสู่พระนิพพานก็พ้นสงสารไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดนะครับนี่ก็ จะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทุกท่าน ได้ ช่วยกันต่อเติมเต็มให้งานลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ทางครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง บอกว่าถึงเหนื่อยยากแล้วเหนื่อยหายแต่เครื่องหมายความดียังมีอยู่นะครับเชื่อว่าทางครอบครัวโดยเฉพาะลูกสาว น้องส้มธิดารักษาก็คงจะ เหนื่อยกายนะตลอดเพราะว่าทุ่มเทบางทีก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนกันนะครับก็ ธรรมดานะครับ ความโศกย่อมเกิดแต่อารมณ์เป็นที่รักปิยโตเชเตโสโคแต่ก็ทำหน้าที่อย่างครบถ้วนแล้วนะ ทำได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์นะครับก็ ในฐานะเป็นลูกสาวคนเดียวของท่านแล้วก็ยังมีอาหลังยังมีหลานอีกสองคนนะครับท่านก็ ในบรรปลายสุดท้าย นะก็ท่านก็ จากไปอย่างสงบไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อทุกทรมานเนาะ แม้จะตกใจอยากให้ท่านอยู่ต่อแต่ก็ เรื่อง ธรรมชาติสัจธรรมชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้นะครับ และจะได้กราบขอเมตตาท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านไทยอาจารย์พระมหานรกตกุสโล นำ หน้า นำสายสิญจน์ด้วยนะครับ พระคุณท่านได้กล่าวเสมอว่าอาลัง เมื่อครั้งที่พระคุณท่านจะไม่สมอุปสมบทนะท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านไทยท่านบอกว่าเป็นเพื่อนเลี้ยงควายมาด้วยกันนะท่านกล่าวเมื่อเช้านี้ นะแล้วก็ท่านก็ เรียกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันคือเป็นลูกศิษย์ของท่านพระครูประสาทพัฒนกิจ หรือว่าหลวงพ่อฝ้ายนะครับ ก็ ในทุนมูลนิธิวันนี้ก็ได้ตั้ง สามพันสามร้อย นะบวกกับเมื่อเช้าด้วยแล้วยังไงก็จะได้เป็นบุญให้แก่ อาลังผู้วายชนเป็นนิพพัทธกุศลกุศลเนืองนิดเลยนะครับเพราะว่ามีทุนเมื่อไรท่านลงรักท่านก็คงจะนึกอนุโมทนานะสมเจตนารมณ์ของคณะเจ้าภาพนะครับก็มีหลายคนลูกหลานนะ บางท่านก็ ไป ทำงานนะไม่ได้อยู่ใน บ้านปัทวีก็มาร่วมงานกันหลายคนมาจากทางทุ่นบอนนะมีเจ๊จุ๋มนะเจ๊จุ๋ย เฮียหนู นะครับลุงแจ้ง เป็นสายของ พี่สาวคนหนึ่งของ อาหลังนั่นคือป้าวีหรือว่าทวีหัตถีนะครับ ก็มากันหลายท่าน น่าจะมาจากทางตะบกเตี้ยด้วยนะครับแล้วก็หลายๆหลายๆคนนะครับ นะครับทางเจ้าหน้าที่สัปเหร่อ นะท่าน พิทิศน้องบอก กำกับดูแลนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มีความชำนาญ เรียกว่ามีครูบาอาจารย์ ปฏิบัติอย่างถูกต้องครบถ้วน นะครับ ที่สำคัญก็สอบคุณมัคคนายกหินเกียรติศักดิ์บุตรสาน้อยทำหน้าที่มาตั้งแต่ต้น แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเครื่องเสียง ก็จับชายซาวของพี่ทิศใหม่ ดังที่กระผมกล่าวนะเมื่อสักครู่นี้ อาลังเกิดที่บ้านทุ่งนาอ่าง เป็นทุ่งกว้าง เป็นทุ่งนา นะ บ้านปู่ทวดสวนย่าทวดอยู่อยู่ตรงนั้น แล้วก็ปู่ทวดโองกับย่าทวดหนุ่ยของ ทีมงานจับใจซาวของท่านพิทิศใหม่นี่ด้วยครอบครัวหนึ่งนะแต่สมัยโน้นปัจจุบันก็พัฒนาเปลี่ยนแปลง นะครับปัจจุบันสมัยก่อนนั้นเป็นชาวนากันทั้งนั้นเลย กสิกรรมทำนา แต่ว่าปัจจุบันนี้ ทุเรียนราคาดีก็เป็นเศรษฐีทุเรียนกันหลายท่านนะครับก็ ทุกท่านวางเว้นจากงานก็ขอบพระคุณทุกท่านมาร่วมงานบางท่านวางมือ จากสวนมาในงานเลยก็มีนะครับบางท่านอยู่ในราชการนะครับดังเช่นท่านผอ.สวนผึ้งจันทบุรี นะครับท่านก็มาตั้งแต่ต้น นะครับทางนี้ก็ขอกราบเมตตานิมนต์พระคุณท่านวัดพระไทยนำโดยพระอาจารย์มหานรกตากุศโรแล้วก็ ญาติพี่น้องนะครับอารัมใย นะครับเจ๊เจี๊ยบนงเยารักษาแล้วก็น้องส้มธิดารักษา ลูกหลาน ต่างๆนะครับ ขอเรียนเชิญลุงไทยนะครับลุงไทยด้วยพ่อยอดด้วยนะครับอาสาวสวัสดิ์รักษานะฮะ แล้วก็จะได้เวียนรอบเมนประทักษิณ เรียนรอบอุตราวัดเวียนซ้ายนะครับ